สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีข่าวคราวอัปเดตเกี่ยวกับนักกีฬาไทยและก็โค้ชชาวไทยของเราในต่างแดนมาฝากกัน กับข่าวคราวของอรอุมา สิทธิรักษ์และก็โค้ชเต้เผด็จศึก วรรณโชติที่ทั้งคู่กำลังทำศึกรับใช้สโมสรต้นสังกัดอยู่ในเวียดนามในรายการ Lienvietpostbank2022 ที่ล่าสุดโค้ชเต้ได้พาทีม Duc Giang ลงแข่งขันเป็นเกมที่ 2 ของกรุ๊ป A และสามารถเอาชนะเวียดทินแบงค์ไปได้อย่างเด็ดขาด 3-0 เซตส่งผลให้ทีมของโค้ชชาวไทยคว้าชัยชนะได้ 2 นัดรวดการันตีการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ว่ายังเหลือเกมการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มอีก1แมตช์ที่ต้องเจอกับทีม Kinh Bac Bac Ninh ของ Onuma ที่ก็ผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วเช่นกันหลังจากที่ชนะรวดมา 2 แมตช์ แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าทีมของ Onuma และทีมของโค้ชเต้เนี่ยต่างการันตีการเข้าสู่รอบตัดเชือกได้แล้วแต่เกมนัดถัดไปก็จะถือว่าเป็นเกมที่มีความสำคัญของทั้ง2ทีมไม่น้อยครับเพราะหากใครชนะก็จะสามารถคว้าแชมป์กลุ่มได้และก็จะได้เข้าไปเจอกับทีมอันดับ2ของกลุ่มในรอบรองชนะเลิศ ในขณะที่ทีมใดที่พ่ายแพ้มีโอกาสสูงที่จะต้องไปเจอกับทีมเต็งแชมป์อย่างตองตินก่อนเวลาอันควร ดังนั้นเกมระหว่าง Kinh Bac Bac Ninh กับ Duc Giang เนี่ยจึงน่าจะเป็นเกมระหว่างนักกีฬาไทยกับโค้ชชาวไทยที่มีความเข้มข้นอยู่ไม่น้อย ยังไงก็ต้องรอติดตามรับชมกันครับ ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้นั้นเป็นควันหลงเกี่ยวกับอรอุมา สิทธิรักษ์ที่ได้ถูกกล่าวถึงบนสื่อกีฬาต่างๆของเวียดนามจากเกมเมื่อวันก่อนโดยทางสื่อลูกยางออนไลน์ของเวียดนามอย่างเก้นหน่อยบองชวนได้มีการโพสต์ชื่นชมอรอุมาอีกครั้งถึงผลงานอันน่าประทับใจของเธอในเกมที่ผ่านมาโดยทางสื่อแห่งนี้ได้มีการประเมินผลงานของ Onuma ในสีเสื้อของ Kinh Bac Bac Ninh โดยได้ให้คำจำกัดความว่า เธอเป็นผู้เล่นในวัย 36 ปีที่มีการเล่นบอลแรกที่แข็งแกร่งและก็มีการโจมตีที่ยอดเยี่ยม ในขณะที่อีกหนึ่งสื่อกีฬาชื่อดังของเวียดนามอย่างเธอเทา 24/7 เนี่ยก็ได้มีการตีพิมพ์บทความถึงอรอุมาไว้ค่อนข้างยาวเลยครับด้วยพาดหัวที่ว่า แผ่นดินไหวซุปเปอร์สตาร์วอลเลย์บอลไทยระเบิดบนแผ่นดินเวียดนาม โดยในเนื้อหาของบทความนี้เนี่ยได้มีการบรรยายถึงนักตบไทยของเราว่าการกลับมาเวียดนามของเธออีกครั้งได้สร้างสีสันให้กับทีม Kinh Bac Bac Ninh ตำนานทีมชาติไทยอย่างอรอุมา สิทธิรักษ์ได้ถล่มรายการ Lienvietpostbank คัพด้วยการฟาดที่มันรุนแรงที่มันมีเสียงบอลที่สะท้อนเป็นเอ็กโคเท่านั้นแต่ว่าลูกบอลนั้นไม่สามารถมองเห็นได้ การที่จู่ๆก็ปรากฏตัวอีกครั้งแบบฉับพลันในประเทศเวียดนามของอรอุมามันได้ทำให้วงการวอลเลย์บอลของเวียดนามต้องสั่นไหวกับประสบการณ์และก็สปีดในการตีบอลของเธอหลังจากที่เธอเคยมาเล่นให้กับทีมควางนินเมื่อ 14 ปีก่อนในรายการชิงแชมป์แห่งชาติเมื่อฤดูกาล 2008 ถึง 2019 การกลับมาที่เวียดนามในครั้งนี้ตำนานของไทยได้เลือกเล่นให้กับทีม Kinh Bac Bac Ninh ในรายการ Lienvietpostbank และได้ช่วยทีมให้คว้าชัยชนะได้ใน 2 เกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มเหนือทีมอย่างเวียดทินแบงค์และก็บินเดียนลองอานการมาของเธอในครั้งนี้มันไม่ได้สร้างแค่ผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่นำไปสู่ชัยชนะของทีม Kinh Bac Bac Ninh เท่านั้นแต่ว่า Onuma ยังได้ทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามได้ตื่นเต้นไปกับการทุบลูกที่เหมือนกับค้อนไปในแดนของคู่แข่งอีกด้วย โดยทั่วไปแล้วการตีบอลของ Onuma นั้นจะมีจังหวะที่ยอดเยี่ยมด้วยอัตราความเร็วที่มากถึง 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่มันจะมองเห็นได้เมื่อบอลนั้นสัมผัสพื้นเท่านั้นแม้แต่กล้องก็จะเป็นต้องเซฮัลโหล แต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นที่รู้กันว่านี่ยังไม่ได้ใกล้เคียงกันกับการตีที่รุนแรงที่สุดจากตำนานของชาวไทยซึ่งบางทีเธอเองอาจกำลังจะอยู่ในช่วงที่สร้างความแข็งแกร่งเพื่อที่จะไประเบิดมันใส่คู่ต่อสู้ที่มันแข็งแกร่งขึ้นอย่างทีม Duc Giang ในนัดต่อไปรวมทั้งในรอบรองชนะเลิศหรืออาจจะลึกกว่านั้นในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจากโพสต์ของสื่อเวียดนามเหล่านี้ก็ได้มีแฟนลูกยางชาวเวียดนามที่ได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานของนักกีฬาไทยของเราทั้งในแง่บวกและก็ในแง่ลบด้วยครับอย่างคนแรกนี้ได้มาคอมเมนต์ถึงเธอว่า มันเป็นความจริงที่ว่า วอลเลย์บอลของไทยนั้นเก่งในหลากหลายด้านทั้งการตีบอลที่ดีบล็อกบอลที่ดีและก็เสิร์ฟบอลที่ดี แต่ว่าจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมานี้ได้มาคอมเมนต์โต้แย้งสื่อของเวียดนามที่ได้โพสต์ชื่นชมการรับบอลแรกของ Onuma ว่า บอลแรกของเธอคนนี้นั้นยังไม่ดีนะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่าบอลแรกของ Onuma เนี่ยก็ถูกทำลายโดยลองอันเมื่อวันก่อนนะมันมีหลายลูกที่พังและก็สั่นมาก แต่อย่างไรก็ตามแฟนลูกยางคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมผลงานของเธอว่า สำหรับผู้เล่นอายุ 36 ปี นี่มันโอเคมากเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองถึงเธอด้วยว่า เธอยังคงมีประสิทธิภาพที่มาก ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงเรื่องวัยของเธอด้วยว่า ในอายุขนาดนี้ที่เวียดนามนั้นได้เลิกเล่นกันไปหมดแล้วผู้เล่นไทยนั้นมีการดูแลรักษาตัวเองที่ดีมากดังนั้นเธอจึงสามารถบินอยู่บนฟลอร์ได้ ส่วนคนต่อมานี้ได้มาคอมเมนต์เปรียบเทียบ Onuma กับหนึ่งผู้เล่นชาวเวียดนามว่าถ้าบิกตูเยนเนี่ยแข็งแกร่งได้เท่าๆกับ Onuma ทีมนินบินก็จะไม่ต้องพ่ายแพ้เมื่อเกมก่อนเลย ส่วนคนต่อมานี้ได้มาแสดงมุมมองถึงข้อจำกัดในการเล่นเกมรุกของทีม Kinh Bac Bac Ninh ว่า ในตอนนี้มันขาดแค่หนึ่งตัวเซตที่ดีแล้วมันจะต้องสนุก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้แบบติดตลกว่า ตัวเซตในตอนนี้ผ่านบอลให้กับ Onuma เหมือนกับต้องการบิดกระดูกสันหลังของเธอเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่ามันแย่มากที่บอล2ในตอนนี้มันได้ทำร้าย Onuma ถ้าการผ่านบอลมันดีกว่านี้ในโมเมนตัมที่มันถูกต้องในระยะทางที่มันเหมาะสมมันก็จะไม่ต้องมีข้อสงสัยใดๆเลย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองว่าถ้าตัวเซตเนี่ยเป็นแลมอวน Onuma จะต้องทุบทำลายสนาม เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้เห็นด้วยกับเรื่องนี้ด้วยว่า ใช่เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตี3 เมตร ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ไปอีกว่า มันโอเคที่จะจ้างเธอคนนี้มาเล่นแต่การจ้างมาเล่นกับทีมชุดปัจจุบันต่อให้จ้างผู้เล่นที่มันแพงกว่านี้ก็ยากลำบากมาก มันสูญเปล่าเพราะว่าตัวเซตของเวียดนามนั้นไม่สามารถที่จะใช้ศักยภาพของพวกเขาได้อย่างเต็มที่ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งถ้ามีความบกพร่องณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยโดยเกมดาร์บี้แมตช์ของชาวไทยในเวียดนามระหว่างทีม Kinh Bac Bac Ninh ของ Onuma กับ Duc Giang ของโค้ชเต้เนี่ยจะแข่งขันกันในช่วงเวลา 19:30 น.ของวันพุธที่ 19 ตุลาคมที่ทุกคนสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดกันได้ทางเพจกีฬาอย่างออนสปอร์ตได้เลยครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ